ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ ระวังในเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องกังวล คิดหนักคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องไม่สบายใจ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ระวังมีเรื่องขัดแย้งหรือมีปัญหากับคนใกล้ตัว ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ มีคนขอความช่วยเหลือ มีคนชวนไปสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานนะคะ ช่วงนี้ใครคิดเรื่องงานจะได้งานและใครรองานจะได้งาน หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะทำงานเพิ่มหารายได้เพิ่มนะคะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงแต่คุณสามารถจ่ายได้นะคะ ระวังในเรื่องของงานนะคะ ใครที่ทำงานประจำระวังมีปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงาน ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นฝันร้ายนะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ มีเรื่องให้กังวลคิดมากคิดเยอะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดงนะคะ สีแดง สีเหลือง สีฟ้า ให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 651 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ